สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ พระเครื่องที่มีมวลสารเกี่ยวกับผงพรายกุมารนะครับ ผงพรายกุมารนี้ดังมาตั้งนานแล้วนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ มีส่วนผสมของผงพรายกุมารนะครับ ราคาค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่า พระที่มีผงพรายกุมารแท้ๆนะครับ จะช่วยเรื่องโชคลาภการเงินนะครับ ขอปุ๊บจะได้เร็วนะครับ ก็เลยทำให้มีความต้องการสูงนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ แต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเราจะหาเช่าได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องดูลองลงมานะครับ ในปัจจุบันมีของอาจารย์ไหนบ้างนะครับ ที่ยังสร้างอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแบบผงพรายกุมารแท้ๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหลวงปู่บุญสมนะครับ ที่ผมได้ศึกษานะครับ แล้วก็ถอดแบบองค์ครูมาจากของหลวงปู่ทิมนะครับ พิวิทย์พญาสุเรนเป็นคนสร้างนะครับ ก็ตอนนี้ราคาก็จับต้องได้นะครับ แล้วก็ต้องลองเอาไปใช้นะครับสำหรับใครที่ต้องการกริ่งชินบัญชรผงพรายกุมารแท้ๆนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ ราคาจับต้องได้ไม่ต้องไปเช่าแพงอะไรมากมายนะครับ ใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับ ต้องลองนะ เพราะว่าตอนนี้หลวงปู่ก็ขาดปัจจัยสร้างโบสถ์นะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ลองบูชาแล้วจะรู้นะครับ ว่าโชคลาภเงินทองการงานจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับคนที่สนใจสายนี้นะ สายมูนะครับ ต้องมีนะครับ ถ้าใครต้องการก็ติดต่อมาที่ผมหรือว่าเข้าไปดูในกลุ่ม หรือไปที่วัดก็ได้นะครับ ที่พักสงฆ์ร่มโพธิ์ทองนะครับ ประสบการณ์มีให้เห็นมากมายนะครับ ใครที่อยากจะร่วมทำบุญก็เชิญได้นะครับ เพราะว่าขาดปัจจัยอีกเยอะ แล้วคลิปหน้าผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับพระกริ่งชินบัญชรผงพรายกุมารรุ่นนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ